ลูกมันไม่ก่อนน้ำแข็งแต่น้ำ
นะเด้อครับกินข้าวนำกันพี่น้อง ครับกับข้าวหลายอย่างเลยครับอันนี้ นี่ยังหมูนะ
หลักเขา
ลาบเทา
อันนี้ลาบเทานะครับ นี่ แกงเห็ดเผาะ
เอาฮวก
อันนี้อ่อมฮวกครับ อันนี้ เป็นกุ้งนะครับเนาะมานี่ครับกำลังนั่งกินข้าว สามันห้องที่ละพี่น้องเอ้ยน้ำแรงมา
เอากุ้งบ่ลูก
เขาเลี้ยงล่อง สิจำเห็ดตีมเห็ดเผาอะ
มาลูกมาเดี๋ยวเจ๊จะอีก
หอมกรุบกรอบเลยครับ
นั่งหา
ไปรอบนึงในลือมันแก่แกกลับไปซื้ออีกอย่างเนาะ
แล้วพี่น้องสดลาบเทาพี่น้องมึงเด้อ
จางแล้วน้ำปลามันใส่ลาบ
ลาบเทามา หากินยากเลยครับเด้อเนี่ยเจอแถวนี้มีหลายอยู่ครับนี่
มือจะบิดรถอีกว่ะ ฮะยังไม่ครับรถ
มึงกับปาก อันไหนครับ
มึงก็จับมือ
เรือมันเรา
แต่มึงยังเอาบ่รอด
อันนี้
ถ่ายคลิปอยู่
หมกหวกด้วยครับเด้อเอาหวก พี่น้อง
นั่นน่ะ
ไม่เคย
ใส่ผักอีเลิศใส่หอม
มันเห็ดเลยลูกมันบ่ตาย
ถูกใจจังหน่อย
ฮ้อนบ่นะโอ้ยฮ้อนแล้วก็มีแอร์คือเงี้ยอีหลาเนาะ
พี่อุ้มขยันรถฮอดฮอด
โอ้ อีหลาบ่พักหั่น
แซ่บครับอ้อมหวก
โอ้เก่งคักบ่ขับรถคักบ่
จางเลยบ่ จางน้ำปลา
ปากน้ำมาให้เนี่ยไป
อืม
น้ำครับ
หาว่าไงเว้ย
น้ำปลา
กินใส่บักนาวไหม เขาบ่ได้ใส่ดอกบักนาวอ่ะเดี๋ยวน้ำปลาน่ะ
มาโหลด
ก่อนกินน้ำอยู่แหม
เดี๋ยวจะแบ่งให้เห็ดดอก ฮะ
เอามึงเล่าใส่หยัง
เอ้ยเรา
มัน
อุ้มไปอุ้มเอาน้ำมาให้ลุงหน่อยไปอุ้ม
ไม่เอาเส้นหัวให้เอาน้ำมา
มึงเสิร์ฟไปเสิร์ฟมานะกินเบิดปลามึงหั่นกินก็บ่มากิน
จิ้มเอาจิ้มแล้ว
อุ้มลุงใจอย่างอุ้มได้ยินอยู่บ่
เอาใส่ยาง
แต่บักนาวลุงมี
จางให้พอจางแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
ปลา นั่งแล้วลูกไปกิน เดี๋ยวแก้วมาอยู่หลังบ้านน้ำพี่อุ้มไปเร็ว
ท้องหยำก็บ่ได้
ๆกุ้งก็กินได้บ่
ไม่ยำบ่ได้ตัวกุ้งแล้วกิน
มาเลยครับเด้อกินข้าวน้ำกัน หลายอย่างเลยครับ
โอ้โหอยู่เลยที่เขา